สวัสดีครับ ช่างเล็กครับ เรามาพบกับช่างเล็กเช่นเคยนะ วันนี้ช่างเล็ก มีกล้องตัวนี้ครับ เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดร้อย เอส อี นะครับผมมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับของ เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดร้อย เอส อี เดี๋ยวช่างเล็กจะแนะนำการตั้งค่าว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องเข้าไป setting ในตัว เจ็ดสิบ ไมล์ แปดร้อย เอส อี กล้องหน้า สี่ เค กล้องหลัง สอง เค นะครับผม สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
พอเราเปิดหน้าจอมานะครับผมก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับของ เจ็ดสิบ ไมล์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัว แปดร้อย เอส อี กล้องหน้า สี่ เค กล้องหลัง สอง เค นะครับผม สี่ เค เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ อ่ะเริ่มต้นเลยนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มไมโครโฟนนะครับ ปุ่มที่สองครับเป็นปุ่ม บันทึกวิดีโอฉุกเฉินนะครับ ปุ่มที่สามเป็นปุ่ม ไฟล์รูปภาพที่เกิดการบันทึกมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อจากโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูจากตรงนี้ได้เลย นะครับอ่าเราก็กด play ดูได้เลย กดเลื่อนหาไฟล์วิดีโอที่เราต้องการ นะครับผม อ่า เราเลื่อนหาได้เลยนะครับ อ่าเราก็สามารถเปิดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ บางทีเราไม่ได้เชื่อมกับโทรศัพท์เนาะอ่ะพอเราเสร็จแล้วเราได้ดูแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเห็นตรงจุดลบนี่ไหมครับ เรากด นะฮะเราสามารถกดลบได้เลย เห็นไหมครับ เรากดลบได้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วถ้าเราได้ดูได้สำเร็จแล้วนะครับ เราก็ออกมากด back ออกมาครับอ่ะ กลับมาที่หน้าจอปกตินะครับผมปุ่มที่สี่ครับเป็นปุ่ม setting หรือว่าปุ่มตั้งค่านะฮะปุ่มที่สี่ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับปกติหน้าจอเขาจะมีให้เราทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่ setting นะครับ การ setting ก็จะมีอันแรกเลยก็คือการตั้งค่าวิดีโอนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีฟังก์ชันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ กดโอเค นะครับ รูปแบบการ เข้ารหัสวิดีโออ่าเราลองคลิกเข้าไปดูซิโอเคนะครับ ถ้าเป็นช่างเล็กช่างเล็กจะใช้บีบอัดสูงนะครับ จะใช้บีบอัดสูงนะครับ ความละเอียดของวิดีโอนะครับ ก็จะมี สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เอช ดี อาร์ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เอช ดี อาร์ ช่างเล็กก็จะเลือกใช้เป็น สามพันแปดสิบ นะฮะหรือว่า สี่ เค นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาก็จะเจอระยะเวลาการบันทึก ก็จะมีให้เรา หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาทีนะครับ ช่างเล็กจะ เลือกไว้ที่หนึ่งนาทีนะครับแล้วก็กดโอเค นะครับ เจ็ดสิบ ไมล์โลโก้อันนี้จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้อันนี้เป็นความเร็วนะครับขณะที่เราขับขี่นะครับเราก็จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ช่างเล็กเปิดไว้นะครับ ลายน้ำพิกัดอ่ะอันนี้จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับผม ทนต่อการสั่นสะเทือนนะครับก็จะมีห้าสิบเฮิร์ตซ์ หกสิบเฮิร์ตซ์ ห้าสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับก็ แนะนำให้ใช้เป็นบ้านเราก็แนะนำเป็นห้าสิบนะครับโอเค อ่าหมดแล้วในการตั้งค่าวิดีโอแล้วก็ back ออกมาครับนะฮะกด back ทุกครั้งให้ใช้ปุ่มที่หนึ่ง นะฮะกด back ออกมาอ่าคราวนี้เมนูถัดมาก็คือ Parking Mode ตัวนี้จะต้องใช้กับชุดสายนะครับอาจจะเป็นชุดสาย Hardware Kit หรือว่าจะเป็น ชุดสาย โอ บี ดี ทู ก็ได้นะครับเราถึงจะเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับการตั้งค่าตรงนี้ก็จะมีบันทึกตอนจอดบันทึกยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมงแปดชั่วโมงนะครับหรือว่าสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับหลังจากที่เราดับเครื่องแล้วเราจะเราจะให้เขาบันทึกกี่ชั่วโมงเราก็ตั้ง setting เอาแต่มีข้อแม้ว่าเราต้องใช้คู่กับ ชุด โอ บี ดี ทู หรือว่า สาย hardware kit นะครับตรวจจับการชนนะครับ ตรวจจับการชนอ่าก็ถ้าเราใช้คู่กับตัว hardware kit เราก็กดเปิด นะครับเห็นไหมเขาจะบอกว่าไม่ตรวจพบสายเคเบิลนะครับเราต้องใช้คู่กับตัวนี้ก่อนนะครับอ่าเบื้องต้นเราออกไปนะครับ การถ่ายวิดีโอแบบ Time Lapse อ่าหมดแล้วนะครับแล้วก็ back ออกเสร็จแล้วมาที่ การเดินทางอัจฉริยะ ฟังก์ชันนี้นะช่างเล็กใช้แล้วถือว่าโอเคนะ นะครับไอตัว เอ ดี เอ เอส เนี่ยนะครับดีมากเลยเขาจะเตือนเราก็จะมีระวังผู้ขับขี่ระวังรถคันข้างหน้านะครับออกนอกเลนนะครับถือว่าดีมากๆเลยฟังก์ชันนี้นะครับถ้าใครอยากจะเปิดก็กดโอเคนะครับแล้วกดเปิดได้เลยนะฮะช่างเล็กใช้แล้วดี นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบการเตือนก็แนะนำให้ปิดนะครับ เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดร้อย เอส อี ตัวนี้นะครับจะมีการควบคุมด้วยเสียงนะครับก็คือจะมีสั่งการให้เขาถ่ายรูปนะครับ record วิดีโอนะครับแล้วก็จะมีเปิดปิด Wi-Fi นะปกติการเปิดปิด Wi-Fi เราต้องไปกดที่ตัวกล้องแต่ถ้าเป็น แปดร้อย เอส อี ตัวนี้ไม่ต้องนะครับสามารถบอกให้เขาเปิดปิดได้เลยโดยใช้คำพูดนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็มี Record วิดีโอแล้วก็ Turn off สมมุติว่าขณะนั้นเกิดการชนการกระแทกปุ๊บถ้าเราพูดคำว่า Record วิดีโอปุ๊บเขาจะบันทึกภาพให้เราไม่มีการวนทับจะเข้าไปอยู่ในไฟล์วิดีโอฉุกเฉินทันทีตัวนี้สะดวกมากเวลาเกิดเหตุนะครับเราไม่ต้องไปกดอะไรเพียงแค่เราพูดคำคำนี้ขึ้นมาทุกอย่างจบเขาล็อกไฟล์ให้เราเรียบร้อยอัตโนมัตินะครับ อ่า ตัวนี้นะครับการเดินทางอัจฉริยะนะครับ ควบคุมด้วยเสียงนะครับก็หมดนะเสร็จแล้วเราออกมานะครับ อันนี้เมนูการตั้งค่าเสียงก็ ไม่มีอะไร นะครับก็มีเสียงเปิดปิดเสียงปุ่มกดนะครับแล้วก็บันทึกเสียงนะครับใครไม่อยากจะให้เขาบันทึกเสียงขณะที่เราพูดคุยกันในห้องโดยสารเราก็กดปิดนะครับ โอเคนะฮะ เสร็จแล้ว การตั้งค่าระบบนะฮะเข้ามาดูการตั้งค่า Wi-Fi โหมด Standby หน้าจอ Standby หน้าจอตัวนี้นะครับจะมีให้เราเลือกอยู่สามแบบก็คือเปิดตลอดเวลานะครับ Screen Saver นาฬิกาก็คือจะเป็นโหมดนาฬิกานะครับแล้วก็ Screen Saver แล้วก็ปิดหน้าจอก็คือหลังจากที่เราขับไปเนี่ยเราจะตั้งค่าให้เขาดับ นะฮะ เราจะตั้งค่าให้เขาดับ มันจะมีหนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีนะครับแต่ก็แล้วแต่ใครจะไปตั้งเอานะ นะครับผมก็หมดนะครับ โอเคเสร็จแล้วแบ็กออกมามีอะไรอีก การตั้งค่าวิดีโออ่าจบเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่า การใช้งาน กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ตัวรุ่น แปดร้อย เอส อี นะครับนะฮะ ก็ลองนำไปทำดูนะครับสำหรับท่านที่ ซื้อกล้องรุ่นนี้มาแล้วนะครับอยากจะเข้าไป setting แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกราบเรียนทุกคน นะฮะใครชอบแบบไหนตั้งแบบนั้นแต่ที่ช่างเล็กแนะนำนี่คือสไตล์ช่างเล็กในการตั้งค่าหลังจากที่ติดตั้งให้กับลูกค้าแล้วก็จะตั้งค่าให้ลูกค้าประมาณนี้นะครับผม